สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะลงลาวพัฒนาให้นะครับงวดวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ หลังจากที่วันพุธที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ลาวพัฒนาออกมาผมไม่ลงคลิปให้ไม่ได้ไลฟ์ให้ 2 วันนะครับ งวดวันจันทร์กับงวดวันพุธนะครับเนื่องจากมีภารกิจนะครับ มันดึกมากด้วยก็เลยไม่ เสร็จภารกิจก็ดึกมากก็เลยไม่ได้ทำ วันนี้ก็ดึกอยู่ก็เลยมาอัดคลิปให้กลัวไม่ได้ลงให้อีกนะครับก็เลย มาลงเป็นคลิปให้ก่อนนะครับปกติก็จะไลฟ์นั่นแหละนะครับ เอา วันพุธมันออก512872นะครับ2วันที่ไม่ลงเป็นยังไงสูตรเรานะครับเอากลับไปดูสูตรนิดนึงนะครับ ไม่2วันไม่ลงสูตรมันเข้ามันเดินอยู่นะครับหลุดในวันศุกร์นะครับนี่หลุดมา พอวันจันทร์ก็มาออก28นี้นะครับ2882ผมก็ไปทำไว้อยู่นะแต่ว่ามันอยู่นอก มันอยู่ไหนอยู่นี้นะครับมันอยู่นี้ นี่ ไปทำไว้นอก เป็นตัวขีดผม ให้เด่นไปทำอยู่นอกเด่นได้46 47 48 26 27 28มาตัวนี้อยู่นะครับมาตัวเด่นอยู่นี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ลงไปไม่ลงคลิปนะครับไม่ลงคลิป ไม่ลงคลิป เด่น46 47 26 27ลอง48 28นะครับ ในวันนั้น และวันพุธเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้ใส่กระดาษคล้ายๆกระดาษเศษนี่แหละนะครับนี่ ในวงในกรอบนี้ตัวที่เอาอยู่ในกรอบนี้จับหมดแล้วแต่ว่าตัวตัดได้ นะครับก็มี2882ให้นะครับก็ตัวเดิมนั่นแหละนะครับตัวเดิมนะครับ วัน ศุกร์จะถึงนี้นะครับจะเป็นยังไง วันศุกร์จะถึง วันศุกร์เอาตัวนี้นะครับนี่เอานี้ นะครับ ทำให้แล้วฝั่งนี้ได้5 7 9 1 3นะครับอีกตัวหนึ่ง สูตรเก่านะครับสูตรเก่าคือเอาแสนเดินนะครับแสนเดิมเป็นคู่ขี้ก็5แสนคือ5 5 7 9 1 3สูตรที่2เอาหลักพันเป็นตัวเดิน2 3 4 5จับคู่ให้ FC เลยนะครับ จับคู่ให้ FC ไปเลย เอาก่อนจับคู่ก็ใส่คำเตือนก่อนนะครับใส่คำเตือนตามตชาติเป็นคลิปนะครับ โปรดรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงสถิติเป็นเพียง แนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเอา5จะไปก่อนเลย5 2 5 3 5 4 55 72 73 74 75 57 92 93 94 95 12 13 14 15 32 33 34 35อ้าวอันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ลงมาให้ สูตรนี้ลงมาให้ ในช่วงที่ไลฟ์สดยาวๆนี่1 2 3 4 5 6 7 8 งวดนะครับ เข้า8งวดติดมาหลุดงวดที่9แล้วก็มาเข้า2งวดติดแล้ว เริ่มรอบใหม่นะครับอันนี้คือสูตรเดิมนี่แหละนะครับทีนี้ ตัวที่จะมาตัด ให้ FC นะครับ ตัวที่จะมาตัดให้ เอาสูตรเดิมก่อน 2 2เป็น4เป็น5เป็น6ก็จะได้ตัวหนึ่ง6 7 8 9 4 6สูตรที่2ได้2 3 4 5 เอาสูตรนี้ไปตัดก่อน ได้อะไรเอ่ยนะครับ ก็จะมี6ไม่มีมี7มี7นะครับ มี72ตัวเดิม ชอบตัวเดิมนะ73 74 75มี92 93 94 95นะครับ อันนี้คือตัวที่จะเป็นตัวเด่น ตัวชนนะครับตัวชน ทีนี้ ตัวชนอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่มาชนได้4 5 6นะครับสูตรวันศุกร์นี้เน้นที่4 5 6เน้นที่4 5นะ พอติด4ติด5นี่เน้นให้เน้นนะครับก็จะเป็นตัวเน้นก็คือ74 75 94 95ให้เน้น9นะครับวันศุกร์วันก่อนที่ผมที่หลุดไปมันก็ออก94นะ49ที่ผมว่าให้ระวัง9นั่นแหละนะมี99อยู่ แต่ตัวเลขผมมันไม่มี9มี93ไม่ถึง94ผมก็ไปเน้น93อยู่นะครับ เอา ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับได้แล้ว ทีนี้ ตัวที่จะเป็นตัวเน้นที่สุดเดี๋ยวไฮไลท์ให้นะครับ เน้น9นี่แหละนะครับ94 ศุกร์ก่อนออก94 49ก็ไปกลับนะครับนี่ ติด4ติด4 5 4กับ5นะครับ ก็94 95นี่แหละเด่นที่สุดนะ94 95ให้เป็นตัวเน้นที่สุด94 94 49 95 59ให้เน้นที่สุดนะครับให้เด่นที่สุด2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พอเห็นตัวเลขนะครับพอไม่ห่างจาก FC นะครับ ในช่วงติดภารกิจก็อาจจะไม่ได้ ลงแต่ว่าวันนี้ก็ดึกแล้วล่ะมาลงให้เป็นคลิปนะครับ ลงให้เป็นคลิปให้เพื่อจะให้ FC ได้เห็นตัวเลขได้ตามตัวเลขนะครับก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ